สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะกับครูติ๊กในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ครูติ๊กจะมาสอนเด็กๆในเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมนะคะ การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม หากสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พืชและสัตว์อาศัยอยู่ เกิดการเปลี่ยนแปลง ก็อาจจะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์นะคะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้สภาพแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลง ก็มีดังนี้นะคะ 1. ภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติมีอะไรบ้างคะ ไฟป่าค่ะ นักเรียนดูภาพตามไปด้วยนะคะ 2. น้ำป่าไหลหลาก 3. ความแห้งแล้ง และ 4. ภูเขาไฟปะทุนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเหล่านี้ จะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการกระทำของมนุษย์นะคะ การกระทำของมนุษย์มีอะไรบ้าง 1. การล่าสัตว์เพื่อการค้า 2. การตัดไม้ทำลายป่านะคะ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ ในเมื่อตัดไม้ทำลายป่าสัตว์ก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ 3. การทิ้งน้ำเสียลงแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ ซึ่งสัตว์ที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำก็จะไม่สามารถอาศัยอยู่ได้นะคะ เพราะน้ำเกิดการเน่าเสีย และ 4. การขยายตัวของชุมชนนะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์นะคะ ต่อไปคุณครูก็จะให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ หน้าที่ 56 และให้นักเรียนทำกิจกรรมฝึกทักษะในหนังสือแบบฝึกหัด หน้าที่ 64 ข้อที่ 4 ใหญ่นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ